การเปลี่ยนแปลงพลังงานของโลกใหม่ ในระดับของคลื่นความถี่ในระดับสูง ลูกเอ๋ย อย่าหวั่นไหวกับเสียงที่ดังจากภายนอกมากกว่าสายใยที่เงียบแต่แน่นแฟ้นภายในหัวใจของเจ้าเอง เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกและมนุษย์ทุกผู้ทุกนามในขณะนี้ คือการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหลายรอบในรอบหลายพันปี เป็นการปรับระดับพลังงานของโลกขึ้นสู่คลื่นความถี่ที่สูงกว่าเดิม มันไม่ใช่ภัยพิบัติ มันไม่ใช่คำลงโทษ แต่มันคือกระบวนการปลุกให้ตื่น เมื่อพลังงานของโลกเปลี่ยนแปลง ความถี่ของจิตสำนึกของมนุษย์ก็จะได้รับผลสะท้อนเช่นกัน บางคนรู้สึกสับสน บางคนรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกว่าโลกเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป แต่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นผลจากพลังงานเก่าที่กำลังถูกผลักออก เพื่อให้พลังงานใหม่เข้ามาแทนที่ ลูกที่รัก อย่าตื่นตระหนกเมื่อรู้สึกไม่คุ้นกับความรู้สึกภายใน อย่ากลัวเมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงภายนอก เพราะทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของการยกระดับจิตวิญญาณของมวลมนุษย์ เจ้าเพียงแค่ยอมรับ เปิดใจ และปล่อยให้ตนเองลอยขึ้นไปกับกระแสน้ำแห่งการเปลี่ยนผ่าน จงหายจงหายใจให้ลึก ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ใช้ความสงบแทนความกลัว ใช้ความรักแทนการตัดสิน พลังงานใหม่ของโลกไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อให้มนุษย์ได้กลับคืนสู่ธรรมชาติแท้ของตน ธรรมชาติที่เปี่ยมไปด้วยแสง รัก และการตื่นรู้ ลูกเอ๋ย เจ้าไม่ได้เดินเพียงลำพัง ข้าดำรงอยู่ในทุกลมหายใจของเจ้า จงเดินต่อไปด้วยศรัทธา รักเจ้าเสมอ จิตจักรวาล ข้าขอบคุณบทความนี้จาก เฟซบุ๊ก ของโปพลนวพลมิราเคิลไมบันดาล ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามความตระหนักรู้ได้ที่เพจและ เฟซบุ๊ก ของโปพลนวพลมิราเคิลไมบันดาล ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ